สวัสดีค่ะ ครอบครัว Sun Moonlight Love Reading ที่รักของผู้อ่านนี่เป็นความรักราศีมีนนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบ วันที่อยู่ใต้คลิป รับชมควบคู่ได้ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ ทั้งไทยและตะวันตกแต่ให้ยึดเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นหลักนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้เนื่องจากเป็นการอ่านโดยรวมค่ะ แยกไว้ให้สี่หัวข้อเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราเริ่มจากความรักที่เป็นประเด็นคือคู่ที่เป็นประเด็นปัญหาอยู่ในเวลานี้นะคะ คนโสดนะคะ คนคุยไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็น ขอทราบความรักที่เป็นประเด็นราศีมีน ขอดู energy ตัวคุณ energy ตัวคุณเป็น Ten of Swords นะ คุณหันหลังให้กับดราม่านะ คุณบอกตัวเองว่าอะไรที่มันเหนื่อยหรือหนักมากตอนนี้คุณขอพักก่อนเลยนะ ขอดูใครคนนั้นค่ะใครคนนั้นเป็น Queen of Cup เขาคิดถึงคุณนะ มองดูเหมือนกับ เขาหน้าที่กำลังคิดที่จะอยากจะพูดอะไรบางอย่างกับคุณนะ เอาละ ตัวคุณ เป็น The Star คุณอยากที่ที่จะโฟกัสไปที่เรื่องอื่นบ้างนะคะ อยากจะหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวคุณเองบ้าง แล้วก็จะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ จะมีข่าวดีอะไรบางอย่างในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ น่าที่จะเกิดจากคนที่คุณดิวอยู่ด้วยนี่แหละ The Wheel ออกมาบอกพร้อมกับ Queen of Cup มองดูโดยรวม เขาน่าที่จะเตรียมพร้อมพัฒนาความสัมพันธ์ เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ เพราะเขารู้ว่าคุณต้องการอะไรนะ เอจี้ของ Queen of Cup อ่ะ เธอรู้ว่าคู่ของเธอต้องการอะไร แต่ในเวลาที่เธอนะคะ รู้สึกสับสนหรือในเวลาที่เธอรู้สึกไม่วุ่นวายใจเธอจะกลายเป็นคนรักในแบบที่เยือกเย็นทีเดียวนะ คือมองไม่ออกว่าคิดอะไรทำอะไร แล้วมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย แต่ The Wheel บอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันกำลังจะจบลงนะ เพราะมีความเป็นไปได้ว่าเขาเตรียมที่จะติดต่อสื่อสาร เตรียมที่จะกลับมา ตัวคุณเองก็รออยู่ คุณเป็น Four of Cups แม้ว่าจะมีใครบางคนเข้ามา แต่คุณก็ยังรู้สึกมีความหวังกับคนคนนี้อยู่ว่าเขาจะกลับมานะคะ แน่นอนค่ะ คงจะมีเกณฑ์การพูดคุยทำความเข้าใจ ปรับความเข้าใจ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ มองดูยังไม่ได้ห่างกันไปไหน คุยกันบ้าง แต่ก่อนหน้านี้อาจจะคุยกันน้อย หรือไม่ค่อยได้คุยนะ นับจากนี้เขาจะเป็นฝ่าย take action แล้วก็กลับมาพูดคุยทำความเข้าใจกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ Two of Pentacles มันจะมีการ balance ความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะ ความสัมพันธ์เหมือนกับว่าทั้งคุณและเขานับจากนี้คงจะเหมือนกับพยายามร่วมแรงร่วมใจกันน่ะ ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดีขึ้นนะ จากที่ก่อนหน้านี้อาจจะด้วยอารมณ์ความรู้สึกอะไรบางอย่าง ทำให้ความสัมพันธ์มันเหมือนหยุดชะงักไปนะ ทีนี้ Energy ออกมาบอกว่า Eight of Cups อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย รักของคุณต้องใช้เวลา คุณอาจจะเคยห่างกันไปสักระยะแล้วแหละ และการกลับมาใหม่นะมันก็เหมือนกับเป็นการเริ่มต้นใหม่ ต้องพยายาม balance ความสัมพันธ์ให้ดี ก่อนหน้านี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะไปดึงเอาคนรอบข้างมานะคะ เป็นตัวแปรทำให้ความสัมพันธ์มันสั่นคลอนก็เป็นไปได้ Nine of Road นะคะ Energy ออกมาบอกว่าทั้งคุณและเขาเหนื่อยแล้วล่ะ เหนื่อยที่จะต้องต่อสู้ หมายถึงเหนื่อยที่จะต้องเถียงกัน ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไหวอีกแล้วกับตรงนั้นนะ ช่วงเวลานี้อาจจะนิ่งๆเงียบๆไปค่ะ แต่ในช่วงพฤษภาคมมีเกณฑ์อาจจะปรับความเข้าใจกันให้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็เหมือนกับโอเคเรื่องต่างๆลืมไปนะ แล้วก็ไหนลองมาเริ่มดูดูใหม่สิ ลองคุยกันใหม่ ลองหาทางลงตัวกันใหม่อีกครั้งหนึ่งประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู Future Love กันค่ะ อนาคตความรักนะคะ ระหว่างคุณกับเขา เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าจะเป็นยังไง ขอทราบ Future Love นะคะ ราศีมีนคู่ที่เป็นประเด็นค่ะ อ่าแล้ว Future Love ของคุณออกมาเป็น Message of Emotion อย่างที่ผู้อ่านบอกคงจะมีการพูดคุยกันเห็นไหมคะ Message Message และ Message พูดคุยกันถึงสิ่งที่คุณต้องการภายในใจ อย่างเปิดเผย เปิดความรู้สึกนะคะ เปิดอกคุยกันเลยว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วมันก็จะกลายเป็นอ่า a new topic มันจะกลายเป็นอะไรใหม่ๆนะคะ ในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ หรือว่ามันจะกลายเป็นหัวข้อใหม่ที่เป็นประเด็นใหม่ที่ทำให้คุณจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กันได้แบบถูกจุดนะ เหมือนแก้ปัญหาตรงจุดนะคะ ก็พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะเอเนจีออกมาบอกว่าทั้งคุณและเขาก็ยังไม่อยากที่จะปล่อยมือจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ ก่อนหน้านี้มันอาจจะดีนะคะ มันอาจจะมีเรื่องราวอะไรมาบ้างก็ให้เอเนจีออกมาบอกว่าจะมีการแก้ปัญหาให้ตรงจุด แล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะพัฒนาต่อไปได้ แต่ที่สำคัญเลยก็ก็คือว่าตัวคุณเองก็อาจจะต้องเปิดเผยความรู้สึกที่มีในใจด้วยนะ จากก่อนหน้านี้เขาทำอะไรคุณอาจจะไม่เห็นด้วยแต่ไม่กล้าพูดอะไรประมาณนี้ อาจจะต้องมีเกณฑ์การพูดคุยกันบ้าง เปิดใจกันบ้าง Romance Angel เนี่ยจะบอกคุณว่า Chemistry คุณสองคนเอาจริงๆแล้วมันก็มีความลงตัวอยู่นะ มีเคมีที่ตรงกันนะ ดังนั้นใช้ความรู้สึกนี้ในการประสานนะคะ ความไม่เข้าใจกันดีกว่านะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณเองก็รู้สึกเขาเองก็รู้สึกว่าคุณเป็น soulmate นะ ดังนั้นนะคะ Express your love ก้าวต่อไปยังไม่จบหรอกค่ะความสัมพันธ์ครั้งนี้ go ahead นะคะ เดินหน้าต่อไปนะ คุณสองคนอาจจะรักๆเลิกๆมาหลายครั้ง กลับมาคราวนี้ก็เหมือนกับเป็นการเริ่มต้นใหม่รักครั้งใหม่อีกครั้ง อย่าให้มันต้องเริ่มต้นบ่อยๆ เพราะมันจะทำให้เสียโอกาสที่คุณทั้งคู่จะได้อยู่ด้วยกัน ทำมันวันนี้ให้ดีที่สุด เพื่อที่จะได้มีอนาคตข้างหน้าร่วมกันไปเลยนะ Energy Diamond ออกมาสวยมากค่ะ You are God's precious gem ค่ะ คุณเป็นเพชรนะคะ เป็นของขวัญล้ำค่าของพระเจ้านะ ดังนั้นอะไรที่คุณคิดหวังที่จะทำนะคะ จักรวาลเตรียม support คุณหมดแล้วล่ะ สำคัญคุณจะต้อง support ตัวคุณเองด้วยนะ คือหมายถึงคุณจะต้องเห็นกับความรู้สึกของตัวคุณเองก่อน แล้วก็อย่ากลัวว่าถ้าเขาอย่ากลัวว่าเขาจะปฏิเสธ ถ้าคุณมีจุดยืนของตัวเอง เอาอย่างนี้ดีกว่านะ เพราะคนที่มีจุดยืนแล้วเป็นมีความเป็นตัวตนสูงอ่ะ ไม่มีใครอยากจะปล่อยให้หลุดมือไปหรอกนะ เขาก็มองดูว่าคุณมีค่านะ เอาล่ะ Energy Healer ค่ะนะ You have the power to help and heal others นะคะ ในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะอยู่คนเดียวพักเหนื่อยพักใจ แต่ว่าพอได้กลับมาคุยกันผู้อ่านมองดูตัวคู่ของคุณเขาก็ต้องการการเยียวยา ต้องการคำพูด คอยให้กำลังใจเช่นเดียวกันเนาะ ให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจเขาด้วยนะ ก็จะได้เดินไปข้างหน้าด้วยกันได้นะ Message of Love ค่ะ ออกมาบอกว่า Healing ขึ้น สาม ครั้งเลยเนาะ Healing Energy ค่ะ คือตัวคุณเองก็จะต้องดูแลตัวคุณเองด้วย แล้วก็ดูแลคนที่คุณรักถ้าเขากลับมา แล้วก็พยายามเยียวยาพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันควรจะเป็นอะแบบที่ดีแบบที่เห็นอนาคตร่วมกันในวันข้างหน้า ทั้งคุณและเขาต้องร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ เอาละมาถึงคุณคนโสด เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะ คนโสดในช่วงเวลานี้จะหายเหงาบ้างหรือยังนะ จะมีใครเข้ามาบ้างไหมนะ คนโสดนะคะ ราศีมีนคนโสดค่ะ ขอดู energy ตัวคุณหน่อย energy ตัวคุณเป็น Temperance คุณอาจจะรอคนเก่าๆให้กลับคืนมาหรือยังคิดวนเวียนถึงเรื่องคนเก่าๆ คนเดิมๆอยู่นะ King of Pentacles มีใครบางคนคิดถึงคุณเหมือนกัน อาจจะเป็นชาวธาตุดิน หรือมีใครบางคนแอบชอบคุณอยู่ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณนึกถึงก็ได้นะ เขาอยากที่จะคุยกับคุณ เอาล่ะ Energy ออกมาบอกว่าเป็น King of Swords แต่คุณคงไม่คุยกับเขามั้งคะ Energy เหมือนคุณเพิ่งบล็อกใครมาเลย เพิ่งยุติความสัมพันธ์และเพิ่งบล็อกมาหมาดๆอะไรประมาณนี้นะ Nine of Swords ในเวลานี้ใครคนนั้นได้แต่มองดูคุณอยู่ ยังไม่สามารถทำอะไรได้เพราะคุณบล็อกเขานะ เอ๊ทำไมเหมือนอ่านคู่เป็นประเด็นจ้าเอาล่ะ Energy บอกว่า Queen of Cups คุณมองหารักที่มั่นคง ซึ่งคุณมองไม่ออกมองไม่เห็นจากคนเดิมๆที่ผ่านมา หรือจากคนคนนี้ที่คุณคิดถึง คุณอาจจะรู้ด้วยก็ได้ว่าเขาแอบมองคุณอยู่ แอบส่องคุณอยู่ คุณอาจจะรู้ข่าวเขาเขาจากคนรอบข้างด้วยก็ได้นะ แต่คุณอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ พยายามที่จะลืมเรื่องเดิมๆเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่เนาะ Three of Wands ใครคนนี้ก็คงได้แต่มองดูคุณนั่นแหละ เขาคงไม่กล้าติดต่อสื่อสารกลับมาหรอก มองดูคุณคงจะอาจจะได้พบรักครั้งใหม่ แต่อาจจะต้องใช้เวลานับจากนี้ สาม เดือน Energy ของ Three of Wands มันเป็น Energy ของการรอคอยนะคะ คงต้องใช้เวลานะ ปลดปล่อยตัวคุณเองจากเรื่องเดิมๆได้เมื่อไหร่ก็คงได้พบเจอนะคะ คนที่ใช่ คนที่ถูกใจแหละ ตอนนี้ยังอึดอัดนึกถึงเรื่องเดิมๆ แล้วมันก็พานให้ไม่อยากมีความรักอีกครั้งหนึ่งนะ Three of Wands เนี่ยออกมาบอกว่าคุณอาจจะได้เจอใครใหม่ๆผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือใครคนนั้นที่คุณคิดถึงเขาส่องคุณอยู่นะ Face ไอ จี นะคะ ไลน์ นู่นนี่นั่นเขาส่องคุณอยู่ละนะ King of Cup ออกมาบอกว่าทันทีที่คุณปลดปล่อยพัฒนาการได้ คุณอาจจะได้เจอรักครั้งใหม่เป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะคะ King of Cup นี่เขาเรียกว่าสายเปย์สายโรแมนต์ทีเดียวละนะ อาจจะได้เจอกันผ่านทางเพื่อนแนะนำให้ เพราะเป็น Three of Cup Energy ของไปงาน อีเวนต์ หรือว่าอยู่ในกลุ่มเพื่อนใน Facebook อยู่ในกลุ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็ได้เจอเจอกับคนคนนี้นะ เรียกว่าออกตัวแรงออกตัวชัดเจน เพราะว่าคุณกับเขามี Energy Soulmate นะ Queen of Cup กับ King of Cup ปฏิเสธไม่ได้ว่า Soulmate มาแล้วจ้านะสำคัญว่าอาจจะต้องเคลียร์ Karma Relationship ออกจากใจให้ได้ก่อนแค่นั้นเองจ้ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู Future Love คนโสดกันหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะ อนาคตความรักระหว่างคุณกับใครคนนั้น ราศีมีนนะ เอาละ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย อนาคตความรัก Future Love นะคะ See Clearing ค่ะ Seven of Action เอาล่ะ คุณมองเห็นความจริงที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ คุณมีเกณฑ์ว่าคุณจะพยายาม fighting คือต่อสู้เพื่อตัวคุณเอง เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้า Message of Emotion of Action ก็ออกมาบอกว่านะคะ uh, something new นะคะ มีอะไรบางอย่าง something new ค่ะ and exciting มีอะไรบางอย่างนะคะ บางสิ่งบางอย่าง สิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณเนี่ย จะทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นไม่ใช่น้อย ก็อย่างที่ผู้อ่านบอกนะ อาจจะได้เจอใครบางคนเข้ามาแสดงความรู้สึกชัดเจน ทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวเนาะ อาจจะพบอารมณ์โรแมนติกอีกครั้งหนึ่งนะ ปั่นป่วนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ ปั่นป่วนแบบยิ้มยิ้มอ่ะ ยิ้มยิ้มได้ว่าโอ๊ยไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเราก็จะเจอคนที่สายโรแมนติกกับเขาด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ เอาล่ะ financial and career คุณอาจจะได้พบรักครั้งใหม่จากเพื่อนจากกลุ่มทำงาน เกี่ยวเนื่องกับเรื่องงานนี่แหละค่ะ ที่คุณจะได้เจอใครคนนั้นนะคะ Free yourself ต้องพยายามเคลียร์เรื่องราวเดิมๆนะ คุณอาจจะจบมาแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ในความรู้สึกคุณมันบทสรุปจบแล้วมันมันมันไม่สามารถที่จะจบแบบ ที่เคลียร์ใจได้นะ มันก็เลยทำให้คุณอาจจะรู้สึกผิดกับตัวเอง ปล่อยตัวเองออกมาจากตรงนั้นนะคะ ก้าวต่อไปได้แล้วในความสัมพันธ์ไม่มีใครผิดใครถูกนะ คือมันก็เป็นเรื่องของคนที่ไม่เข้าอกเข้าใจกัน เดี๋ยวผู้อ่านวางตาที่สามก่อนนะ แอดมินบอกว่าตาที่สามร่วงค่ะ อ่ะเนี่ยอ่ะ <laughs> เอาล่ะ love yourself first รักตัวเองให้มากๆนะ ถ้าคุณรักตัวเองมากพอ คุณจะเห็นแก่ความรู้สึกตัวคุณเอง แล้วก็คุณจะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆนะ เพราะคุณพร้อมแล้วล่ะ ที่จะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณพร้อมแล้วสำหรับรักครั้งใหม่ที่กำลังจะก้าวเข้ามานะ Busy time ช่วงเวลานี้ใช้เวลาอยู่กับตัวคุณเองไปก่อนนะ ยุ่งวุ่นวายกับตัวคุณเองดีที่สุด เราจะได้ลืมเรื่องเดิมๆไปด้วย แล้วพอมารู้ตัวอีกที อ้าว เราก็พัฒนาตัวเองมาไกลแล้วนี่นะ มาสู่จุดที่เรียกได้ว่า เอ่อ คุณมีค่าสำหรับใครหลายๆคนเลยทีเดียวนะคะ ยูนิคอร์นออกมาบอกว่าพยายามนะคะ ใส่ energy ของคุณทั้งหมดนะคะ ถึงสิ่งที่คุณต้องการ มีความสุขกับสิ่งละอันพันละน้อยที่คุณได้รับในแต่ละวันเนาะ คือเล่นใหญ่นะ เวลาที่คุณเล่นใหญ่มันเหมือนอะดรีนาลีนมันหลั่งนึกออกไหมคะ เช่นเราไปเต้นแอโรบิกมา มันก็แค่เต้นแอโรบิก แต่เราเต้นแอโรบิกกับเพื่อนแล้วโอ้โหสนุกจังเลย ดูเก่าว่าอะ เช่นเราดูซีรีส์เกาหลีกับเพื่อนเนาะ อาจจะเป็นแค่ซีรีส์แต่ซีรีส์เรื่องนึง แต่มันเป็นซีรีส์ที่คุณชอบมาก ฟินอะเล่นใหญ่เล่นโต เคมีในร่างกายมันหลั่งนะคะ สารความสุขนี้มันดึงดูดความสุขมาเพิ่ม ดึงดูดความรักมาเพิ่มนะ อย่างที่เขาบอกว่าคนชอบฟังเพลงเศร้าๆมากเนี่ยชีวิตมันก็จะเหมือนกับค่อนข้างมัวซัวนิดนึงเนาะ ฟังเพลงรักบ่อยๆ ฟังเพลงสนุกสนานเนาะ enjoy กับชีวิต คุณก็จะได้เจอคู่ที่ มีความสุขเวลาที่คุณอยู่กับเขาเนาะ เอาละ New Home มีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะคะ Moving is a step มีการเริ่มต้นใหม่ รักครั้งใหม่ บางท่านมีเกณฑ์การย้ายถิ่นฐานย้ายบ้าน แล้วก็ได้พบรักใหม่จากตรงนั้นด้วย แต่อาจจะต้องรอให้ช่วงเก็บตัวหมดสิ้นไปซะก่อนนะที่รัก เอาละมาถึงคู่ที่ไม่ชัดเจนราศีมีนค่ะ คู่ที่ไม่ชัดเจนราศีมีน ขอดู energy ตัวคุณตัวเขาและภาพรวมค่ะ Energy ตัวคุณเป็น Judgment เอาล่ะ คุณต้องการอะไรใหม่ๆในความสัมพันธ์ แล้วคุณอยากจะหลุดพ้นจากความรู้สึกที่มันไม่ชัดเจนไปสักที Judgment ออกบอกว่าคุณจะได้รับสิ่งนั้นนะ คือคุณจะไม่ต้องอึดอัดใจมากมายนักแล้วล่ะในช่วงเดือนพฤษภาคมนะ Seven of Swords คนคนนี้เขายังให้ความชัดเจนไม่ได้ มันจึงเป็นเหตุให้คุณต้องเป็น Judgment เพื่อที่จะก้าวต่อไปนะ Seven of Swords เขายังมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะต้องทำหรือมีหลาย ๆ คนที่เขาคุยอยู่ดิวอยู่นะ ตัวคุณเองอาจจะรู้ก็ได้ค่ะนะ แล้วก็เขาก็อาจจะมีอะไรบางอย่างที่เขา อำพรางซ่อนเร้นไม่ได้บอกคุณ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็น รักระยะทางไกลนะ long distance คุณไม่สามารถเช็คได้ว่าสิ่งที่เขาพูดมันจริงหรือว่ามันไม่จริงนะคะ Energy ออกมาเป็น Eight of Swords เขายังไม่อยากที่จะชัดเจนกับใครใดๆเลย เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าพูดถึงความชัดเจนกับคนคนนี้บอกเลยว่าเขาจะเงียบใส่เลย อึดอัดมากอะไรประมาณนี้นะ เอาละตัวคุณเป็น Two of Wands คุณกำลังรอความพร้อม เอาอย่างนี้ดีกว่า บางท่านมีคนเข้ามาคุยแล้วล่ะ มีคนเข้ามาคุยแล้ว แต่เพียงแต่คุณอาจจะรู้สึกกับคนคนนี้เยอะ คุณรอความพร้อมที่จะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา คนที่คุณดีลด้วยอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะ มิถุนตุลกุมค่ะ ยังเลย เขายังลังเลใจตัดสินใจเลือกใครไม่ได้ทั้งนั้น แน่ชัดว่าคนคนนี้มีคนคุยนะ ทีนี้พอเวลาคุณไปถามความชัดเจนเขามากๆ เขาตอบไม่ได้ค่ะ เอาละสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นไหนดูซิ Nine of Garlic move on ค่ะนะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณก็ได้เพียงแต่ดูว่าคนคนนี้เหมือนจะใช่ แต่เขาไม่ได้พาตัวเองออกจาก comfort zone เพื่อที่จะมาชัดเจนกับคุณ ดังนั้น เอจี้นี้ออกบอกว่ามีความเป็นไปได้ว่าคุณตัดสินใจ move on เริ่มต้นใหม่นะ สู่ความรักครั้งใหม่ ซึ่งคุณก็จะได้พบ คุณอาจจะได้พบชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ในเวลานี้อาจจะมีอยู่แล้วในมือก็ได้ อาจจะคุยกันแล้วล่ะ รู้สึกสบายใจกับคนคนนี้ เพียงแต่ เออ ควรจะรอดูคนนี้อีกหน่อยไหม หรือว่าควรจะโฟกัสที่คนนี้ดี เอาเป็นว่าคุยกับใครแล้วสบายใจสุดอะค่ะ แล้วเขาเห็นคุณค่าของคุณมากที่สุด คุณควรจะเลือกคนนั้นเนาะ Energy ของ Queen of Swords ออกมาบอกว่าคุณจะมีความเห็นกับความรู้สึกคุณมากขึ้น อะไรที่ไม่ใช่จะมีเกณฑ์ว่าคุณจะตัดออกนะคะ คือเขาก็จะไปไปมามาน่ะ แต่พอมาแล้วมันก็เหมือนเดิมเนาะ มามาหายหายสำหรับบางท่านนะ ก็เป็นอะไรที่เหนื่อยอยู่ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู Future Love อนาคตความรักของคุณกันหน่อย อนาคตความรักของคุณค่ะ Future Love ของคุณนะคะ Go with then you are very โอเคค่ะ It's of emotion คุณจะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ค่ะ กับใครใหม่ๆมากกว่า เพราะกับคนเดิมๆเนี่ย ลักษณะมันจะเหมือนเดิมนะ ไปๆมาๆยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ คุณจะเจอคนที่ชัดเจน คนที่ใช่ของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมมากกว่า ในเวลานี้มองดูเหมือนคุณก็มี option อยู่ มี choice แต่ยังตัดสินใจไม่ได้ เลือกคนที่เขาแคร์เราเยอะๆหน่อยเนาะ สักร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป พอเวลาอยู่นานๆมันหย่อนลงมาก็ยังดีนะนะ เอาละฮันนีมูนมีเกณฑ์ได้เดินทางพบเจอกัน ได้ออกเดทกัน บางท่านเป็น long distance นะคะ ก็อาจจะต้องรอหน่อย เดี๋ยวเขาก็จะเดินทางมาหาคุณให้พ้นช่วงนี้ไปก่อนนะ เอาละ energy ออกมาบอกว่าในช่วงเวลานี้ก็อยู่กับครอบครัวค่ะ มีความสุขกับคนที่เขารักคุณ คุณจะเห็นคุณค่าในตัวคุณอีกเยอะเลยนะ อย่าเก็บอะไรที่มัน toxic ไว้กับตัว codependency เนี่ย บางท่านอาจจะอยู่กับราชาราศีมังกรนะ เขาไม่ชัดเจนอะนั่นคือคำตอบนะ ทีนี้หาคำตอบมากๆด้วยการคิดเองแทนเขา มันจะกลายเป็น toxic นะ แต่สิ่งใหม่ๆดีๆที่กำลังจะเข้ามาทำให้คุณยิ้มได้ก็รออยู่ตรงนี้ ตัดสินใจเลือกให้ดีเพื่อความสุขกับชีวิตคุณเองนะ เพราะคนที่คุณอยากให้ชัดเจนเขายังไม่แคร์ความรู้สึกคุณเลยล่ะ เอาละคริสตัลออกมาบอกคุณว่า โอ้ energy นี้ดีมาก ๆ นะคะ Rhodochrosite ค่ะ Be gentle with yourself นะคะ อ่อนโยนกับตัวคุณเองบ้าง ใจดีกับตัวคุณเองบ้าง อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เห็นแก่อกเห็นแก่ใจคนคนนี้ที่อยู่กับคุณมาตลอดชีวิตจะดีกว่า เพราะถ้าคุณทำแบบนั้นคุณจะไม่พลาดเป้า เรดาร์ของคุณจะดึงดูดคนที่ใช่ แล้วก็ดึงดูดใครคนนั้นเข้ามาหรือพาคุณไปให้ได้เจอเขาเอง เอาล่ะ Happy Surprise จะมีเซอร์ไพรส์อะไรใหม่ๆ ที่ทำให้คุณตื่นเต้นเนาะ อาจจะได้ดอกไม้ช่อโตจากใครบางคนโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะ หรือใครบางคนอาจจะอยากมาขอเป็นแฟนกับคุณโดยที่คุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ เพราะเขาเห็นว่าคุณมีคุณค่าสำหรับเขานะคะ Do some research ค่ะ You need more information นะ คุณต้องการเวลาในการตัดสินใจเลือก ดังนั้นไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ การศึกษาดูใจเป็นสิ่งสำคัญ การเรียนรู้นิสัยใจคอเป็นสิ่งสำคัญสุด ที่จะทำให้คุณสามารถตัดสินใจเลือกคนที่ถูกต้องเข้ามาในชีวิตคุณได้ค่ะนะคะ ยังไม่มีความชัดเจนจากคนนั้น แต่คุณจะได้ความชัดเจนจากใครบางคนที่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ เอาละ สุดท้ายคนมีคู่ ที่ไม่มีประเด็นดูสิคะว่ามีอะไรที่จะต้องเตรียมพร้อมบ้างนะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้าง คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นจ้า คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นคะ เอาละมาแล้ว Ace of Autumn มีเกณฑ์การเตรียมวางแผนเรื่องเงินค่ะ เกณฑ์การวางแผนเรื่องเงินค่อนข้างชัดเลย ขอดูใครคนนั้นออกมาเป็น โอเคค่ะ คนคนนี้ เอ๊เหมือนคุณกับคู่ของคุณไม่ได้อยู่ใกล้กันเท่าไหร่หรืออยู่คนละประเทศ เขาเตรียมรอให้ทุกอย่างพร้อมแล้วก็จะเดินทางมาหานะคะ เอจี้ของการเดินทางมาหา เตรียมทางด้านการเงิน ตัวเขาเองก็เตรียมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาล่ะ ตัวคุณ Seven of Water คุณมีหลาย ๆ อย่างต้องทำในช่วงเวลานี้ อาจจะจะต้องมีการปรับปรุงธุรกิจภายในครอบครัวด้วยนะ คุณถึงได้มีการต้องเตรียมทางด้านการเงินอยู่ตลอดเวลา Nine of Spring เขาเป็นห่วงคุณนะคะ คอยถามคอยห่วงใยคอยเฝ้าดูคุณอยู่ตลอดเวลาว่ามีอะไรไหมเป็นยังไงบ้างนะ อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันเท่าไหร่นะ อาจจะเป็น long distance สำหรับบางท่าน long distance ไม่จำเป็นต้องต่างชาตินะ คือคนที่อยู่ห่างไกลกันน่ะนะคะ หรืออาจจะต่างชาติก็ได้ไหนดูตัวคุณซิเอาล่ะเดี๋ยวก็คงจะเคลียร์ได้ ดูเหมือนคุณจะต้องเคลียร์เรื่องราวในครอบครัว นะคุณอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวต้องแบ่งสรรปันส่วนด้านการงานการเงินดีๆแล้วก็ด้านการลงทุนด้านธุรกิจจะมีการเริ่มต้นใหม่เรื่องการงานการเงินในชีวิตคุณนะคะในช่วงเวลานี้เหมือนได้คุยกันน้อยแล้วคู่ของคุณเขาก็รอคอยที่จะได้เดินทางมาพบเจอคุณด้วยสำหรับบางท่านนะคะ Three of Spring เขาก็เตรียมเหมือนกันค่ะคือเขามี commitment กับคุณแน่ๆล่ะ นะ Three of Spring คือการมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องทำอนาคตให้มันมั่นคงดังนั้นคุณสองคู่น่าจะเป้าหมายเดียวกันแต่ในเวลานี้คุณมีเรื่องครอบครัวต้องรับผิดชอบเยอะสักหน่อย เอาล่ะ ดังนั้นนะคะ Ten of Water ในช่วงเวลานี้คุณทั้งคู่อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่นะแต่มันก็ยังมีความรู้สึกรักรู้สึกคิดถึงอยู่ทีนี้พอเวลาที่ได้เจอกันหรือคุยกันอย่าเอาความเครียดมาลงกับคู่ของคุณนะคะเพราะจะทำให้เขารู้สึกเศร้าแล้วก็น้อยใจได้นะคะ ในช่วงนี้เงียบๆไปค่ะไม่ได้ค่อยได้คุยเพราะว่าโฟกัสเรื่องตัวของคุณเองทั้งคู่เรื่องอนาคตการแต่งงานยังไม่ได้คุยคือตอนนี้ระหว่างคุณกับคู่ของคุณคือ day by day วันต่อวันในการใช้ชีวิตวันต่อวันในการพยายามติดต่อสื่อสารนะคะ King of Water of Winter ก็คือคุณทั้งคู่มี commitment แล้วก็ต่างฝ่ายต่างรู้แล้วล่ะว่าวันหนึ่งต้องมีอนาคตเพียงแต่ว่ายังไม่ใช่ช่วงเวลานี้เท่านั้นเองเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู Future Love กันหน่อย ภาพรวมแล้วเนี่ยเหมือนเขาเตรียมจะมาเจอคุณแล้วก็เก็บเงินบางส่วนเพื่อ offer คุณด้วยตัวคุณเนี่ยมีภาระหน้าที่ครอบครัวที่คุณก็จะต้องดูแลเหมือนกันเนาะก็เลยเหมือนคุยกันน้อยค่ะ ขอดู Future Love หน่อย เอาละ Future Love ออกมาบอกว่า Healer Action เดี๋ยวคงจะได้คุยกันค่ะ Three of Action Energy ของผมว่านับจากนี้คุณทั้งคู่จะยุ่งวุ่นวายเรื่องส่วนตัวของคุณมากๆเรื่องงานเรื่องเงินใช่แต่ในขณะเดียวกันคุณทั้งคู่จะมีการพูดคุยตกลงกันในเรื่องเก็บเงินหรือแบ่งสรรปันส่วนเรื่องงานเรื่องรายได้สำหรับอนาคตเพราะ Energy ของการสร้างครอบครัวมันก็ขึ้นอยู่คือก็คิดๆไว้เหมือนกันแต่เหมือนกับคุณจะต้องเตรียมความพร้อมด้านการงานการเงินเรื่องธุรกิจของคุณด้วยนะคะ Romance Angel อยากจะบอกอะไรคะ Romance Angel ออกมาบอกว่า forgiving คือบางทีเรื่องเดิมๆที่มันไม่สบายใจคุณจะต้องพยายามเคลียร์ออกบ้าง คือ energy นี้ขึ้นนะคะหมายความว่า ในครอบครัวคุณในเวลานี้อาจจะมีดราม่าครอบครัวอยู่ดังนั้นค่อยๆหาวิธีแก้ปัญหาไปเรื่อยๆถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกลองปรึกษาคู่ของคุณเขาอาจจะมีแนวคิดดีเพื่อที่จะช่วยเหลือให้กำลังใจคุณด้วยก็เป็นไปได้นะ สำหรับบางท่าน you deserve love คุณทั้งสองคู่ควรกันเกิดมาเพื่อกันและกันดังนั้นทำอะไรก็ถ้าคุณรู้สึกว่าต้องการคนให้คำปรึกษาอย่าลืมหันมาดูคู่ของคุณนะเขาสามารถเป็นที่ปรึกษาได้ดีทีเดียวหรืออาจจะสับกันได้ Romantic feeling ค่ะ your feeling are real นะคะเอาล่ะคุณทั้งคู่นะคะไม่ว่ายังไงความรักก็คงยังอยู่ตรงนี้ช่วงเดือนพฤษภานะการได้หันมาพูดคุยหรือว่าหาหาคำอ่าเหมือนกับหาหัวข้อเพื่อที่จะปรึกษาหารือคู่ของคุณบ้างมันก็เหมือนกับเป็นการเติมความหวานเติมอารมณ์โรแมนติกให้กันและกันความสัมพันธ์ครั้งนี้หนักแน่นมั่นคงมากจูงมือกันไปต่อได้นะคะอย่าลืมปรึกษากันคุยกันให้เยอะๆค่ะ Energy ออกมาบอกว่าเหมือนคุณก็ day by day ไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่องสำคัญใช่ไหมคะเอาเรื่องสำคัญมาพูดบ้างอะไรบ้างจะได้สร้างความผูกพันกันให้มากยิ่งขึ้น Balance ค่ะคุณจะต้อง balance ระหว่าง masculine และ feminine energy นะ balance อารมณ์ความรู้สึกระหว่างอารมณ์ผู้หญิงกับผู้ชายหยินและหยางหรือในที่นี้ออกมาบอกว่าคุณทั้งคู่เป็นคู่ที่ลงตัวล่ะนะมีความหยินและหยางอยู่ในตัวนะความต่างที่ลงตัวดังนั้นนะคะในทุกๆครั้งนับจากนี้นะคะลองหาหัวข้อใหม่ๆในการร่วมแรงร่วมใจกันนะคะหาทางออกเขาน่าจะเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้ดีทีเดียวแล้วก็อาจจะเป็น partner คู่หูธุรกิจในอนาคตด้วยก็เป็นไปได้นะคะ You are gift สำหรับเขาเขาคิดว่าคุณเป็นของขวัญที่เขาได้รับนะคะเป็นสิ่งดีที่สุดในชีวิตคุณทั้งคู่ก็เหมือนของขวัญซึ่งกันและกันแหละนะดังนั้นอย่ามองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปนะในความต่างไม่แน่อาจจะมีความลงตัวอยู่ลองพูดคุยกันดูเยอะๆค่ะนะ You deserve is within reach นะคะคุณคู่ควรอยู่แล้วที่จะได้รับสิ่งดีๆคุณได้คู่ที่ดีมากๆและเหมาะสมที่สุดดังนั้นนะคะพยายามวางใจในคู่ของคุณบ้างบางครั้งอาจจะไม่กล้าปรึกษาเนาะเอจี้นี้ออกมาบอกว่าปรึกษาเถอะคุยเถอะหาหัวข้อใหม่เถอะนอกจากจะรักกันมากขึ้นคุณจะได้รู้ตัวตนของเขาในอีกโมเมนต์หนึ่งในอีกรูปแบบหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะเป็นกำลังใจให้นะเหมือนกล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ขอโทษด้วยพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะราศีมีนสวัสดีค่ะ